จริงเราก็ยังมองราคาน้ำมันดิบในปีนี้เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรล แน่นอนว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวของราคาน้ำมันดิบเนี่ยขึ้นมาถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปนะครับอย่างน้อยๆในช่วงไตรมาสสามต่อเนื่องจะเข้าไตรมาสสี่เนี่ยราคาน้ำมันดิบที่จะขึ้นไปที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยอันนี้มีความเป็นไปได้ละ
มองทิศทางแนวโน้มราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นหรือไม่ครับจารย์เอกครับเชิญครับ
ครับยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับก็ที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบนะครับว่าจริงเราก็ยังมองราคาน้ำมันดิบในปีนี้เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับวันที่เราเริ่มให้กรอบนี้นะครับราคาน้ำมันก็จริงมี downside ค่อนข้าง limit ละนะครับอยู่ที่มันเจ็ดสิบต้นๆนะครับวันนี้ราคาน้ำมันดิบก็ขึ้นมาเจ็ดสิบปลายๆเกือบๆแปดสิบเหรียญต่อบาร์เรลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยบวกมีค่อนข้างเยอะนะครับ แน่นอนว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวของราคาน้ำมันดิบเนี่ยขึ้นมาถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นภาพที่ confirm ค่อนข้างชัดนะครับว่าน้ำหนักเนี่ยมาทางเรื่องของ supply มากกว่า demand นะครับอย่างที่ demand เมื่อกี้เราเรียนให้ทราบแล้วนะครับว่า มีมีมีปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่ก็ค่อนข้างกระค่อนกระแท่นหน่อยนะครับเพราะว่าปลายทางก็จะมีเรื่องของ recession เข้ามากังวลอยู่นะครับแต่ว่าในฝั่งของ supply เนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าภาวะณตอนนี้เนี่ยที่เอื้อเนี่ยส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นจาก man made นะครับเกิดขึ้นจากการที่ โอเปก เนี่ยนะครับมีการมา control เรื่องของกำลังการผลิตนะครับแล้วก็บวกเข้ามากับทางซาอุดิอาระเบียแล้วก็รัสเซียนะครับที่จะลดกำลังการผลิตเพิ่มให้ทำให้ช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วก็สิงหาเนี่ยนะครับน่าจะมี supply เนี่ยหายไปเนี่ยประมาณสักห้าล้านบาร์เรลต่อวันนะครับก็ถือว่ามากพอสมควรภาพออกมาก็ค่อนข้าง confirm แล้วนะครับว่าช่วงนี้น่าจะ demand มากกว่า supply แหละนะครับในกรอบประมาณสัก เก้าแสนถึงหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันนะครับก็เลยทำให้ตัวของราคาน้ำมันดิบเนี่ยฟื้นตัวขึ้นนะครับจากนี้ไปมีอะไรที่น่าติดตามนะครับปลายสัปดาห์นี้ไม่ใช่เรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างเดียวนะช่วงเย็นๆเนี่ยมีประชุม โอเปก ด้วยก็ติดตามเรื่องของ โอเปก ด้วยเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับมีสองอีเวนท์ที่เรามองว่าน่าจะมีการประกาศออกมานะครับหนึ่งน่าจะมีการประกาศ ขยายเวลาในการปรับลดกำลังการผลิตของซาอุดิอาระเบียหนึ่งล้านบาร์เรลออกไปอีกหนึ่งเดือนนะครับไปจากเดิมเนี่ยที่คาดว่าจะสิ้นสุดในช่วงของสิงหาเนี่ยออกไปอีกหนึ่งเดือนก็คือเป็นเดือนกันยายนนะครับอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับสองก็คือในเรื่องของการประกาศราคาขายนะครับราคาขายน้ำมันนะครับที่จะส่งออกมาขายในตลาดเอเชียเนี่ยของซาอุดิอาระเบียน่าจะมีการประกาศตรงนี้ราคาตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับมาขายในตลาดเอเชียนะครับซึ่งตรงนี้จะยิ่งทำให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ stat ที่ออกมาณวันนี้เนี่ยที่เราตามตามดูเนี่ยแล้วดูแล้วน่าสนใจเนี่ยนะครับก็ส่วนมากเนี่ยก็จะไปในทางที่จะหนุนตัวของราคาน้ำมันนะครับหนึ่งวันนี้เราเข้าไปดูตัวของรัสเซียส่งออกน้ำมันดิบเนี่ยแทบจะเป็น low level เลยนะครับของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็คือส่งออกลดลงเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับสอง rig เขาที่สหรัฐอเมริกานะครับตัวเลขเนี่ยปรับตัวลดลง year to date ตอนนี้ลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละเพราะฉะนั้น production ที่อเมริกาที่คาดหมายว่าจะออกออกกันมาเยอะๆเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ออกมามากอย่างที่คาด นะครับสามถ้าเราไปดูในส่วนของ utilization rate ของโรงกลั่น
อืม
ในสหรัฐอเมริกา วันนี้เนี่ยขึ้นมาแตะ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือซึ่งถือเป็นเลเวลที่สูงมากนะซึ่งอันนี้ถ้าเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของค่าการกลั่นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกันทีเดียวแต่ว่าตัวของโรงกลั่นที่มี
อืม ครับ
utilization ที่สูงขึ้นขนาดนี้หมายความว่าเขาก็เอาน้ำมันดิบเข้ากลั่นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ตัวของราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อืม
ข้ามไปดูฝั่งตลาดฟิวเจอร์บ้างอันนี้น่าสนใจนะครับตลาดฟิวเจอร์ตอนนี้ทำงานค่อนข้างดีเลยฝั่ง long เนี่ยตอนนี้น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะมากนะครับที่ราคา แปดสิบ เหรียญต่อบาร์เรลตอนนี้ long มากกว่า short ในสัดส่วนสี่ต่อหนึ่งเลย
อืม
นะครับที่ แปดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลสถานะ long มากกว่า short ยี่สิบแปด เท่า นะครับก็ถือว่าชัดเจนมากว่าที่ราคา
อื้อฮือ
แปดสิบถึงแปดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลตอนนี้ long contract เนี่ยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปนะครับอย่างน้อยๆในช่วงไตรมาสสามต่อเนื่องจะเข้าไตรมาสสี่เนี่ยราคาน้ำมันดิบที่จะขึ้นไปที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยอันนี้มีความเป็นไปได้ละนะครับแต่เพดานเนี่ยยังมองที่ เก้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรลอยู่เพราะว่าปลายปีเนี่ยเป็น high season นะครับแล้วเดี๋ยวราคาน้ำมันขึ้นมาเกิน แปดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลเลยเดี๋ยวเข้ามาว่ากันอีกทีหนึ่งว่าถึงเวลานั้นเราจะทำยังไงแต่ตอนนี้ถ้าจะ enjoy ขาขึ้นไปก่อนครับ
ครับ ยังมองทิศทางราคาน้ำมันดิบเป็นขาขึ้นนะครับ กรอบล่างเจ็ดสิบ
ครับ
เหรียญ กรอบบน เก้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ เป็นดิบดูไบป่ะครับ
ครับ ดูไบ
ดิบดูไบนะครับ
ใช่ครับ
เป็นดิบดูไบนะครับ ยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะนะครับ อาจารย์เอกบอกว่าก็อย่างน้อยทั้งไตรมาสสามนั่นแหละ <laughs> ทั้งไตรมาสสามนั่นแหละเป็นขาขึ้น ยิ่งไตรมาสสี่เนี่ยตาม seasonal เนี่ยปริมาณความต้องการใช้เนี่ยมันน่าจะเยอะอยู่แล้ว อาจารย์เอกก็เลยค่อนข้างมั่นใจ
ครับ
นะ ตอนนี้ยังเป็นขาขึ้น เป็น up trend สำหรับราคาน้ำมันดิบนะครับ ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตแอดมินนะครับฝากแจ้งครับ นี่เป็นเสื้อล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เป็น เอ็ม พี Shirt ครับ ที่มีอยู่ใน STOCK พร้อมส่งหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับ เอ็ม พี Shirt ดำส้มและสีน้ำเงินเหลืองนะครับ จากราคาปกติ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือตัวละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บวกค่าส่ง สามสิบ บาท เป็นราคาสุทธิ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ทั้งสองสีเนี้ยเบอร์ M ถึง เอ็กซ์ แอล สองสีเนี้ย สามร้อยเก้าสิบเก้า บวกค่าส่ง สามสิบ บาท เป็น สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่ถ้าซื้อรวม สอง ตัว ราคาจะเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท และจัดส่งฟรีครับ ส่วนถ้าเป็นเบอร์ตั้งแต่ สอง เอ็กซ์ แอล จะราคาตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บวกค่าส่ง สามสิบ บาทเป็น สี่ร้อยแปดสิบ แต่ถ้าซื้อ สอง ตัวก็จะเหลือ เก้าร้อย บาท จัดส่งฟรี ย้ำว่าหมดแล้วก็หมดเลย นี่คือสินค้าที่อยู่ใน STOCK และพร้อมส่งนะท่านที่สนใจอยากจะมี เอ็ม บี Shirt ไว้เป็นที่ระลึกและเป็น Limited Edition จริงๆนะครับ สนใจเชิญติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ พิมพ์สัญลักษณ์ตัว เอ เอส ไอ และตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว